คนกวาดใบไม้บนสันดอย งานเขียนประเภทสารคดีของเบญจาศิลารักษ์นำเสนอเรื่องราวของคนกวาดใบไม้ ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งของการทำแนวป้องกันไฟป่า แม้จะเป็นงานเล็กๆที่เรียบง่าย หากส่งผลยิ่งใหญ่ต่อการรักษาป่าต้นน้ำ คนกวาดใบไม้บนสันดอย เป็นการเล่าเรื่องจากทัศนะที่หลากหลาย ทั้งผู้นำชาวบ้าน ชาวบ้านและนักวิชาการ รวมทั้งใช้การเปรียบเทียบว่า การขยายแนวกันไฟ เปรียบเสมือนการขยายแนวความคิด และขยายเครือข่ายความร่วมมือระหว่างชุมชน ในลุ่มน้ำวางและลุ่มน้ำขาน พรุคันธุลี ลมหายใจแห่งผืนป่าชุ่มน้ำ งานเขียนประเภทสารคดีของเหลืองแหลมทรายขาว จุดเด่นของสารคดีชุดนี้อยู่ที่ผู้เขียนสามารถผสมผสานข้อมูลทางวิชาการ และประสบการณ์นำมาถ่ายทอดในรูปแบบของงานสารคดีเชิงวิชาการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจุดประกายความคิดให้ตระหนักถึงความสำคัญของป่าพรุ ในฐานะที่เป็นแหล่งรวมความหลากหลายทางชีวภาพ และเป็นระบบนิเวศรอยต่อระหว่างเขตน้ำจืดกับน้ำกร่อย พร้อมชี้ให้เห็นปัญหาซึ่งเป็นสาเหตุให้พื้นที่ป่าพรุลดจำนวนลง
ท่ามกลางการพัฒนาเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะหยิบฉวยเอาทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยนะครับ มาใช้ประโยชน์จนเกินตัวเนี่ยนะครับทำให้ทรัพยากรธรรมชาติเองเนี่ยไม่สามารถที่จะ ตอบสนองให้ ได้ทั้งหมดนะครับแล้วในที่สุดก็ทำให้ทรัพยากรธรรมชาตินี้ถูกทำลายไปนะครับ เราเองเราคิดว่า ตรงนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีมีกรณีตัวอย่างเช่นป่าพรุ แถวภูเก็ตหรือว่าแถวเกาะสมุยเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์จากน้ำนะครับทำให้ในที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อเราเปลี่ยนจากการใช้ประโยชน์จากน้ำที่ได้รับจากธรรมชาติตรงๆกับกับที่ มนุษย์เองเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไปตรงนั้นเนี่ยทำให้ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากน้ำได้ในที่สุดนะครับ